ธุรกิจพี่โตมาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ไม่รู้นะข้างนอกมองไม่ได้โตที่สุดแต่สำหรับความฝันของพี่พี่ว่าพี่ถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จอีกเช่นเคยครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเรื่องราวของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้เห็นถึงโอกาสในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนให้กับคุณผู้ชมครับ และสำหรับในวันนี้เจ้าของของความสำเร็จที่เราจะมาไขกลยุทธ์ของเขากันนั้นก็คือ คุณพิมพร รุ่งรัชตวนิชเจ้าของบริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัด บริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัดเป็นโรงผลิตเครื่องประดับที่สืบสานงานศิลปหัตถกรรมของไทยที่สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ครับ ซึ่งสร้างสรรค์ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานทำให้สามารถไปโด่งดังไกลยังต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ของดอยซิลเวอร์เขาจะมีวิธีการทำอย่างไร เราต้องไปพบและสอบถามพี่เขาเพื่อหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณพิมพรรุ่งรัชตวานิชครับซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้โหเครื่องเงินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สวยงามขนาดนี้นะครับ อยากให้พี่เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับว่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
เริ่มต้นกับอาเฮียนะคะยี่สิบแปด
ครับ
ปีที่แล้วค่ะ พอมาแต่งงานกับอาเฮียเสร็จเรียบร้อยอาเฮียเขามีอาชีพทำเครื่องเงินอยู่ค่ะ
ครับ
อาเฮียเขาเป็นลูกน้องของคุณอาอยู่ค่ะ พอแต่งงานเสร็จอาเฮียก็อยากจะลองเริ่มของทำของตัวเองดู
ครับ
พี่ก็มาช่วยแกทำนะคะ ก็ทำกันสองคนค่ะเฮียเขามีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาอยากจะลองเอาไปขายส่งดูว่าเป็นยังไงมั่ง
ครับ
ก็เลยนั่งรถไฟไปที่เชียงใหม่
อืม
ไปหาลูกค้าที่เชียงใหม่ก็เจอลูกค้ารายหนึ่งท่านก็บอกไม่ซื้อนะขอฝากไว้ได้ไหม เขาก็ลองฝากไว้ เสร็จแล้วบังเอิญเขาขายได้ เราก็ทำเสร็จแล้วก็ไปส่งอีกครั้งหนึ่ง ส่งอีกครั้งหนึ่งได้เยอะขึ้นมาหน่อยนึง
อืม
แล้วลูกค้าตอนโน้นเชียงใหม่กำลังบูมเนาะ แล้วก็ลูกค้าบอกมาทำกับเขาไหม ทำสาธิตอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทำได้เท่าไหร่เขาซื้อหมด
อืม
เฮียไปอยู่เชียงใหม่ก็เริ่มเห็นโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นใช่ไหมคะเฮียก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับ อื มมีมุมมองตลาดมีอะไรที่เยอะขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ พอกลับมาอยู่บ้านเฮียก็เปิดร้านจากหนึ่งตู้ก็มาเป็นสองตู้ใช่ไหมคะ
ครับ
ทำไปส่งเชียงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่จริงๆเครื่องเงินขายดีมาก ถึงมีคนเดินเข้ามาในหมู่บ้านหาเครื่องเงินแต่เราไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยการที่การเริ่มต้นใหม่เราไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ อื
ค่ะพี่ว่าพี่กับเฮียโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราเราไม่มีความรู้เราไม่ค่อยมีความรู้แต่เราเชื่อลูกค้า
ครับ อืม
ถ้าลูกค้าบอกทำอย่างนี้อย่างนี้ให้สิทำอย่างนี้มันจะสวย
ครับ ครับ
ขายได้เราก็เชื่อลูกค้าเราก็ทำกับลูกค้าอย่างเงี้ย
ครับ
พอทำลูกค้าลูกค้าประทับใจเขาก็สั่งเยอะขึ้นจากหนึ่งลายไปมีสองสามลายอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้เราแบบเออสินค้าของเราอ่ะเกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือใช่ไหมคะเราก็ก็เลยมาได้เรื่อยๆ
ครับ
ก็โชคดีอีกครั้งหนึ่งก็มีลูกค้าที่ตามหาสร้อยถักของเรา
อา
มาจากอเมริกาเขาเคยเห็นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเขาเอาไปดัดแปลงทำเสร็จแล้วเขาก็ไปลงในหนังสือ
ครับ ครับ อืม
แล้วลูกค้าเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์เขาเห็นว่ารูปแบบอย่างนี้เขาอยากได้เขาก็ตามตามหาในเว็บไซต์อะไรเงี้ยแล้วบังเอิญลูกน้องของเขาเนี่ยลูกน้องของลูกค้าเนี่ยค่ะเขาเป็นคนไทยแล้วพี่สาวเขาเนี่ยเคยเคยมาซื้อเครื่องเงินของพี่ไปแล้วเขามีหน้าถุง
ครับ ครับ อืม ครับ
หน้าถุงค่ะพี่สาวก็เลยว่าลองติดต่อร้านนี้ดูสิว่าพี่ไปซื้อของมาลองติดต่อร้านนี้ดูอยู่จังหวัดน่าน
ครับ
ค่ะลูกค้าก็โทรมาจากอเมริกาบอกว่าเออเขาสนใจสร้อยลักษณะอย่างนี้มีไหมช่วยช่วยเปิดเมลดูหน่อยเขาเปิดเมลดูเออสร้อยแบบนี้แหละของเราที่เราทำ
อืม ครับ อืม
ลูกค้าก็บินมาจากอเมริกา
ก็มาดูเลย
มาดูเลยเสร็จแล้วเขาก็ออกแบบดีไซน์ให้ให้มันแตกต่างหน่อยนึงให้เป็นของเขาหน่อยนึง
ครับ ครับ
ลูกค้าก็ประทับใจมากลูกค้าสอนเราทุกอย่างเลยนะการส่งออกทำยังไงสอนเราทุกอย่างเลยเราก็มีความเชื่อมั่นโอ้โหสินค้าเรานี่ไปดังต่างประเทศมากเลยเราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม ครับ
หลังจากนั้นเราก็เกิดความเชื่อมั่นสิเนาะเกิดความเชื่อมั่นเราก็อยากจะพัฒนาของเราเอง
ครับ
อยากจะมีของเราเองบ้างเราก็ทำเสร็จแล้วก็ลองไปเอ่อไปออกเปิดตลาด
เปิดตลาดใหม่ๆ อ๋อ
ไปออกบางงานบางกอกเจมมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
ก็ทำให้เรามีความเชื่อมั่นขึ้น
ตอนนี้ลูกค้าต่างประเทศมีประเทศไหนบ้างครับ
ของพี่หลักๆก็อเมริกาค่ะยังเป็นอเมริกาอยู่หลักอยู่ค่ะแล้วเรามี shop เล็กๆอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าบราซิล
ครับ ครับ
หรือประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้เองเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่เป็นความโดดเด่นเลยแล้วก็เป็นที่นิยมของลูกค้านี่มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะพี่ว่าสร้อยถักค่ะในจังหวัดน่านเนี่ยสร้อยถักค่ะถ้าไปถึงที่ไหนก็ช่างแล้วถ้าเราเห็นสร้อยถักเรารู้เลยว่าเป็นของจังหวัดน่านค่ะใช่ค่ะ
ครับ อ๋อ นะครับแล้วรูปแบบต่างๆนะครับเรามีการปรับปรุงพัฒนาอย่างไรครับให้ให้โดนใจเนี่ยของลูกค้าเนี่ย
ค่ะเมื่อก่อนจะเป็นสร้อยถักเรียบๆนะคะเรียบๆแต่ตอนนี้สร้อยถักนี่เรามีการพัฒนานะคะตีให้มันเป็นแบนตีให้เป็นหลังเต่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทำเป็นทำหัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็มาฝังพลอยฝังพลอยแท้อะไรพวกนี้ค่ะเป็นงานจิวเวลรี่ค่ะ
ครับ ก็ทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมา
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
วันนี้เอง The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จนะครับได้มีโอกาสเดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับก็อยากให้พี่เนี่ยพาไปดูลายผลิตสักนิดนึงครับว่าเรามีกระบวนการต่างๆอย่างไรที่ผลิตสินค้าออกมาเป็นสินค้าท้องถิ่นนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยเรียกได้ว่าสากลก็ยอมรับด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพาผมไปดูหน่อย
ค่ะค่ะ ค่ะได้เลยค่ะค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในลายผลิตนะครับด้านหลังนี่คืออะไรครับพี่
ค่ะ ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าหลอมค่ะหลอมเงินค่ะ
ครับ อืมเป็นขั้นตอนการหลอมเงิน
ค่ะ ค่ะ
เงินนี่เราจะได้มาแบบไหนครับ
เงินนี่จริงๆเงินเนี่ยเรามันเป็นเม็ดเม็ดเนาะค่ะ
อ๋อครับผมก็จะมาเป็นแบบเม็ดๆอ๋อแล้วก็จะนำมาหลอมแบบนี้ก่อนอันนี้คือขั้นตอนแรกเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ ค่ะอันนี้คือขั้นตอนแรกเลยค่ะเดี๋ยวเราหลอมเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาเป็นแท่งใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เราจะเอาเป็นลวดเราก็ต้องหลอมเป็นแท่งถ้าเราจะเอาเป็นแผ่นเทรางเป็นแผ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อแล้วถึงจะนำไปขึ้นรูปได้นะครับแบบนี้ครับแล้วก็หลังจากเสร็จแบบนี้แล้วนี่มันต้องไปขั้นตอนไหนต่อครับ
ค่ะใช่ค่ะ เขาก็จะเข้าเครื่องเข้าเครื่องเพื่อจะให้ทำเป็นลวดเล็กๆลงไปอย่างเงี้ยเพื่อจะเอาไปถักสร้อยเหมือนสร้อยที่พี่ว่าสร้อยถักของเราเด่นนะคะก็จะไปถักสร้อยค่ะ
อ่า ครับอืม อืม ครับอ่านะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมให้พี่พาไปดูต่อนะครับ
ค่ะค่ะ
เมื่อสักครู่เราเห็นมีหลอมละ
ค่ะค่ะ
หลอมแล้วเดี๋ยวนำไปขึ้นรูปนะครับเป็นแผ่นเป็นเส้นเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วกว่าจะมาเป็นแบบนี้นี่ก็คือ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเส้นค่ะ
ครับ
ค่ะขึ้นรูปเมื่อกี้ที่เราหลอมใช่ไหมคะหลอมเสร็จเขาก็ต้องดึงลวดมาเป็นเส้นเส้นเสร็จแล้วก็ช่างเขาก็จะเอามาม้วนม้วนเป็นหลอดม้วนเป็นหลอดเสร็จแล้วตัด
ครับผม อืม ครับ อืม ครับ
ตัดออกมาเป็นห่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นะครับนี่
ค่ะ ค่ะเราเห็นอย่างนี้เขาตัดเสร็จแล้วมันก็จะยังไม่สนิทใช่ไหมเขาก็ต้องต่อกัน
ครับผม อ๋อต้องมีมาต่ออ๋อนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเส้นลวดแบบนี้นะครับ
ต่อทีละห่วง ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็เป็นขั้นตอนโอ้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอมาเป็น
ห่วง
แบบนี้เป็นห่วงนี้แล้วก็จะมาถักแบบนี้
ค่ะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเสร็จเราต่อเสร็จตอนนี้เขากำลังเรียงค่ะ
ครับ ครับ
เรียงเพื่อจะไปแต้มน้ำประสาน
อ๋อครับผม
ค่ะเพื่อจะเชื่อมอะค่ะ
ครับ
เรียงทีละห่วงทีละห่วงเสร็จเดี๋ยวเขาต้องแต้มน้ำประสานทีละห่วงนะคะ
โอ้โห กว่าจะได้กว่าจะได้เส้นหนึ่งนะครับอยากให้พี่พาผมไปดูในขั้นตอนของการแบบว่าเพิ่มมูลค่าติดจิวเวลรี่เนี่ยว่ามันจะมีความยากง่ายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยครับ
เชื่อมทีละห่วง ค่ะ ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ส่วนนี้คือการติดจิวเวลรี่
ค่ะใช่ค่ะอันนี้จะกำลังจะเป็นจิวเวลรี่แล้วค่ะจากการที่เตรียมเงินไว้ใช่ไหมเตรียมงานรูปพรรณตัวเตรียมตัวเรือนไว้ค่ะแล้วก็มาฝังพลอยละ
ครับ ครับผม เตรียมตัวเรือนไว้อ่าครับผม ครับ ฝังพลอยขึ้นมาครับ
ค่ะเราก็จะมาฝังพลอยค่ะตอนนี้ปกติเมื่อก่อนเราฝังพลอยด้วยตาเปล่า
ครับ
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าลูกค้าต้องการความละเอียดอ่อนต้องใช้กล้องฝังค่ะ
ครับ ก็คือต้องมีกล้องเพื่อที่จะขยายขนาดขึ้นมา
ค่ะ ขยายอีกยี่สิบเท่าค่ะค่ะ
อ๋อครับเขาจะดูความละเอียดขนาดนี้เหรอครับ
ค่ะก็ความมั่นใจอะค่ะว่าถ้าเรา
อืม
มันทำได้ยิ่งละเอียดมันก็ยิ่งดีเนาะสำหรับจิวเวลรี่นะ
อืม ครับ
แต่เงินเงินกับจิวเวลรี่มันก็ต่างกันนะ
ครับ อืม
งานเงินกับงานจิวเวลรี่ต่างกัน
ก็ต่างกันนะครับในการที่เราเองจากตอนแรกที่ทำแค่เงินอย่างเดียวเป็นสร้อยถักนะครับแล้วตอนหลังก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบมาเยอะๆแล้วก็มีการเพิ่มมูลค่าในการเอ่อมาติดนะครับพลอยต่างๆให้เป็นงานจิวเวลรี่ขึ้นมาแบบนี้ครับมันมันช่วยเพิ่มมูลค่าเยอะไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะช่วยเพิ่มมูลค่าค่ะแล้วเออมันก็จะแบบมันช่างทั่วไปมันก็จะทำไม่ได้ไงมันจะยากขึ้นตรงนั้นแต่ว่าลูกค้าเขาก็ก็โอเคคือมูลค่าตรงนั้นเป็นค่าแรงที่เราสามารถเพิ่มให้กับช่างได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอะ
ครับ ครับ อืม ครับอย่างชิ้นหนึ่งแบบนี้ใช้เวลานานไหมครับในการติด
ค่ะ เออนานค่ะนานแล้วแต่จำนวนบางทีอย่างเงี้ยประมาณสองสามร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็แล้วแต่แล้วแต่รูปแบบอืมนะครับกว่าจะได้มา
ค่ะแต่ก็ค่ะประมาณวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่างช่างเขาเก่งละเขาก็ฝัง
กว่าจะได้มาแต่ละชิ้น
ค่ะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นอยู่ในมือผมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชิ้นงานนะครับเป็นเครื่องเงินเครื่องประดับนะครับแล้วก็มีการเพิ่มมูลค่าครับเป็นจิวเวลรี่ขึ้นมาเพราะว่ามีการติดพลอยขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะส่งขายยังต่างประเทศด้วยชิ้นนี้ส่งขายประเทศไหนครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้อเมริกาค่ะลูกค้าเราอเมริกาค่ะ
อเมริกานะครับเป็นออเดอร์ของอเมริกาครับคุณผู้ชมคิดดูนะครับว่าเรียกได้ว่าเป็นความสามารถนะครับแล้วก็เป็นงานที่ประณีตจริงๆนะครับที่ช่วยสร้างมูลค่าให้กับคนในท้องถิ่นนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมประสบความสำเร็จแบบนี้ได้นะครับแต่แน่นอนที่สุดครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆครับก็จะต้องมีการเดินทางผ่านมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพี่เขามีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรครับให้อุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องของการมองหาโอกาสจากการส่งเสริมการลงทุนจากทาง
ค่ะค่ะ
บี โอ ไอ ด้วยครับว่าพี่เขามีวิธีการอย่างไรครับจนได้รับการส่งเสริมจากทาง บี โอ ไอ นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมกันครับ
ด้วยนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านการลงทุน จึงได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน จัดตั้งศูนย์ประสานการบริการด้านการลงทุน หรือ โอ เอส โอ เอส ขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมหน่วยงานรัฐในการให้บริการแก่นักลงทุนแบบเบ็ดเสร็จในที่เดียว โอ เอส โอ เอส ประกอบด้วยหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนกว่า ยี่สิบ หน่วยงานจาก สิบ กระทรวง ซึ่งกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมารวมกันณจุดเดียว เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักลงทุน ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานรัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วในทุกขั้นตอน เจ้าหน้าที่จากแต่ละหน่วยงาน พร้อมให้คำปรึกษาด้านการลงทุน การดำเนินธุรกิจอย่างครบวงจร รวมถึงการให้บริการจดทะเบียนธุรกิจ และช่วยประสานงานในการขออนุมัติและอนุญาตต่างๆ ตั้งแต่เริ่มวางแผนการลงทุน จนถึงการขยายธุรกิจให้เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าท่านจะเป็นนักลงทุนไทยหรือต่างชาติ ธุรกิจขนาดใหญ่หรือย่อม ไม่ว่าท่านจะได้รับการส่งเสริมจาก บี โอ ไอ หรือไม่ โอ เอส โอ เอส ยินดีให้บริการแก่ทุกท่าน โอ เอส โอ เอส ศูนย์ประสานการบริการด้านการลงทุนแห่งเดียวของไทย เราทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
ค่ะพันธสัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเราพูดเนี่ยคำไหนคำนั้นความมั่นใจลูกค้าต้องมาก่อน
ในช่วงนี้เองเนี่ยนะครับก็อยากจะถามพี่เลยครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับเราคิดไว้ไหมครับว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะเติบโตมาได้ขนาดนี้ครับ
อืมค่ะไม่คิดหรอกค่ะไม่คิดเพราะว่าพี่เนี่ยชีวิตของความฝันของพี่นะความฝันของพี่สมัยตั้งแต่พี่เล็กๆจนถึงพี่โตหน่อยพี่ฝันพี่อยากมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวอะ
ครับ แค่นี้เองคือความฝันเรา
แค่นี้เองค่ะความฝันของพี่เพราะว่า
แต่วันนี้มันมีเกือบทุกอย่างนะ
ค่ะจักรยานนี่
ครับ
จักรยานนี่เรารู้สึกว่าในหมู่บ้านมันมีแล้วแต่อยากได้มอเตอร์ไซค์คันเดียว
ครับ
ค่ะธุรกิจพี่โตมาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ไม่รู้นะถึงวันนี้ถ้าข้างนอกมองไม่ได้โตที่สุดนะแต่ในสำหรับความฝันของพี่พี่ว่าพี่ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่พี่น่าจะพอใจอยู่ในจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อื ม ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางเดินมานะครับอย่าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
งดงามเลยทีเดียวอยากให้พี่เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเราต้องผ่านอะไรมาบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรค
ค่ะ อันดับแรกนะคะที่เราเจอเนี่ยคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ อืม
ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยมุมมองเรายังไม่กว้างโลกทัศน์ของเราก็ไม่กว้างเพราะพี่เรียนน้อยพี่เรียนน้อยสามีก็เรียนน้อยนะคะเราก็ยอมรับตรงนี้
ครับ ครับ
เออเรารูปแบบต่างๆอย่างเงี้ยลูกค้าก็มาแนะนำบางทีลูกค้ามาแนะนำเราทำเราทำให้เขาก็ยังไม่ไม่ดีที่สุดอะไรเงี้ยเราก็พัฒนามาเรื่อยแล้วก็อีกจุดหนึ่งการพัฒนาคน
อืม ครับ
หัตถกรรมของเราเนี่ยเราจะมีคนอยู่ที่ว่าเป็นอยู่ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะมันถ้าเราจะขยายตลาดจริงๆมันไม่ได้ไง
อืม ครับ
เราต้องพัฒนาคนวัตถุดิบก็อีกส่วนหนึ่งวัตถุดิบที่ผันผวนมีอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการเครื่องเงินเนี่ยบางคนก็ล้มหายตายจากไปเลย
ครับ แล้วพี่ใช้วิธีจัดการอย่างไรครับกับปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆเนี่ยจนผ่านพ้นมาได้นะครับ
ค่ะพี่ว่าในปัญหาของวัตถุดิบเนี่ยเราเจอประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะเราเจอจนชินจนเจอจนชินแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราที่เราเราต้องซื่อสัตย์อะ
ครับ ครับ
คือเราต้องให้ความสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
อืม
เที่ยวนี้สมมติเราขาดทุนจริงๆอ่ะก็ไม่เป็นไรเที่ยวหน้าเดี๋ยวมันก็ได้เฉลี่ยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรับผิดชอบพอเรารับผิดชอบไปเนี่ยลูกค้าก็เกิดความเชื่อมั่น
ครับ โอกาสครับที่เราได้ไปไขว่คว้ามานะครับทางด้านของหน่วยงานของภาครัฐเองนะครับอย่าง บี โอ ไอ เองเนี่ยที่เขาได้ให้โอกาสในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนในด้านการลงทุนนะครับตรงนี้อยากให้พี่เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
ค่ะพี่ว่าเออเมื่อก่อนนี้พี่ไม่รู้จัก บี โอ ไอ
ครับ
นะคะไม่รู้จักเพราะว่าเหมือนที่เล่าให้ฟังพี่มาจากพื้นฐานที่ไม่ไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะไม่มีโลกทัศน์เท่าไหร่
ครับ
บี โอ ไอ ปกติพี่เข้าใจที่พี่เห็นในทีวีนะเขาส่งเสริมโรงงานใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าความเข้าใจตัวเอง <laughs> ครับ
โรงงานของพี่นิดเดียวเขาจะไปทำยังไงอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเพิ่มทุนอีกห้าแสนก็ทำได้คุณก้อยทำได้
ครับ อืม ให้ครบตามหลักเกณฑ์ที่วางไว้อา
ทำได้เหรอ ค่ะทำได้เหรอทำได้เออทำได้ก็อยากทำเขาก็บอกถ้าคุณก้อยพี่ยังถามนะถ้าเข้า
ครับ
บี โอ ไอ ได้เนี่ยพี่ได้ประโยชน์หรือขาดเสียประโยชน์
อ่าเราก็ต้องถามก่อนใช่ไหมครับผมไม่ใช่เข้าไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ
พี่ถามท่านผอ. เลยนะ ค่ะ ค่ะพี่ถาม อ่าท่านผอ.คะถ้าหนูเข้า บี โอ ไอ เนี่ยหนูได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์หนูไม่เข้าใจอ่ะเขาบอกเสียประโยชน์ก็มีเขาไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมีแต่คนอื่นเขารู้ว่าเข้า
ครับ <laughs>
บี โอ ไอ ประโยชน์สุดๆใช่ไหมเสียประโยชน์ก็มีอ่ะถ้าคุณทำได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยคุณก็ไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้นไป
ครับ อืมก็จุดหนึ่งอาครับ
อะไรเงี้ย ก็เออพี่ก็เลยลงไปศึกษาดูท่านผอ.ก็ช่วยเหลือเหลือเกินเอกสารอะไรยังไงโทรมาหาทุกทีก็โทรมาท่านอยากส่งเสริมเกี่ยวกับโครงการเครื่องเงินเข้าไปเพราะโครงการเครื่องเงินก็เป็นโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพก็ส่งเสริมท่านก็พยายามมาเอกสารตรงโน้นตรงนี้นะคุณก้อยถ้าคุณก้อยไปกรุงเทพผมแนะนำคนที่กรุงเทพไว้แล้วนะผมประสานเรียบร้อยคุณก้อยไปไปถึงเราก็ได้รับความสะดวกค่ะเราก็ได้มาหลายคนว่าเออได้เหรอดอยได้เหรอเออใช่ดอยได้แล้ว
ครับ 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 อืม ครับอา
<laughs> ดอยได้ บีโอไอ
นะครับแล้วสิทธิประโยชน์ล่ะครับที่พอ บี โอ ไอ เข้ามาส่งเสริมการลงทุนให้กับเราเนี่ยได้อะไรบ้างครับ
ค่ะตอนนี้พี่เข้ากำลังเข้ามาปีที่สองใช่ไหมคะสิ่งที่พี่รู้อ่ะพี่รู้ก็พี่สามารถสั่งเครื่องจักรเข้ามาได้โดยที่พี่ไม่ต้องเสียภาษีอากรอะค่ะภาษีอากรนำเข้าค่ะ
ครับ อืมนำเข้าเครื่องจักร นำเข้า อา ครับ ครับ
แล้วก็ปกติแล้วพี่ต้องเสียภาษีเงินได้อยู่แล้วภาษีเงินได้นิติบุคคลสิ้นปีอย่างเงี้ยนะคะพี่ก็จะได้รับการยกเว้นตรงนั้นแปดปีพี่ว่าแปดปีนี่ก็เยอะนะ
อืมนิติบุคคลนะครับ ครับ ก็เยอะนะเออมันช่วยอะไรได้บ้างครับพี่การที่เราได้รับการยกเว้นในเรื่องนี้ครับ
เยอะนะ เรายังไม่ต้องไปเสียภาษีตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาเงินตรงนั้นมาเป็นทุนทำให้ร้านเราแข็งแรงขึ้น
อืมพัฒนาต่อยอดอาครับ
ใช่ไหมคะร้านเราแข็งแรงขึ้น
ครับ
หรือบางทีเราจะจ่ายค่าแรงช่างเราก็ไม่ต้องไปคิดยากเท่าไหร่อ่ะมันเป็นสวัสดิการหรือเป็นอะไรที่เราจะแบ่งให้ช่างได้
อื มครับ เหมือนกับเราเติมเต็มให้กับจิตใจของคนงานเลยนะครับของพนักงานของเราเองด้วยปณิธานในการทำงานของเราเนี่ยมันคืออะไรครับที่เรานำมาบริหารจัดการงานเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะใช่ ขยันประหยัดและอดทนมีความหมายนะคะมีความหมายนะซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดความเชื่อมั่นของลูกค้าเนี่ยลูกค้าซื้อของเรายี่สิบแปดปีที่แล้วจนถึงวันนี้เขาก็ยังเป็นลูกค้าของเราแล้วยี่สิบแปดปีที่เราเดินทางมาเราสร้างลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เราอะประสบผลสำเร็จเพราะว่าเราไม่ได้ขายลูกค้ารายเดียวแล้วยี่สิบแปดปีเราสะสมลูกค้ามาเป็นหลายร้อยหลายพันรายอะไรเงี้ยตรงจุดนี้แล้วลูกค้าเขาซื้อไปเขามีความเชื่อมั่นใช้แล้วเชื่อมั่นเขาก็บอกต่อ
ครับ ครับ
ญาติพี่น้องเขาก็เป็นลูกค้าเราต่อค่ะเป็นสิ่งสำคัญ
ครับแล้วฝากไว้ครับหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืมอยากให้ความซื่อสัตย์เกี่ยวกับในสังคมนะมีอุดมการณ์บ้าง
ครับ
ทำธุรกิจต้องมีอุดมการณ์บ้างนะ
อืมครับ
ค่ะต้องทำแบบมีอุดมการณ์บ้างค่ะมีเป้าหมายอย่าสักแต่ว่าต้องขายขายให้ได้เยอะๆ
มีเป้าหมายนะครับ คิดถึงแต่เรื่องมูลค่าครับ
ขอให้มีขายให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ย แต่ว่าขายแล้วลูกค้าประทับใจไหมลูกค้าออกจากร้านเรายิ้มออกไปไหม
ครับ
ใช่ไหมคะ หรือลูกค้าไปแล้วร้านทุกร้านหรือว่าทุกธุรกิจมันมีการผิดพลาด
อืม
ขอให้ลูกค้าผิดพลาดแล้วติดต่อกลับมาเนี่ย
ครับ
เรามีคำตอบที่ชัดเจนให้เขาเราไม่มีเจตนาแล้วเราก็ต้องบริการเขาให้ดีที่สุดให้เขาประทับใจ
ครับ
อย่างนี้คุณก็สำเร็จ
แค่นี้เอง
ไม่รู้ว่าค่ะแค่นี้แหละพี่ว่า
นะครับ ครับทำให้ได้นะครับอย่างพี่พิมพรทำนะครับธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างกับบริษัทของเราด้วยมานั่งยิ้มแบบนี้นะครับวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่พิมพรอย่างสูงนะครับที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจแล้วก็แนวทางในการบริหารจัดการมาจนประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าอนาคตก้าวต่อไปเราก็จะทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราได้พูดคุยถึงความสำเร็จและโอกาสของคุณพิมพรกันไปแล้วเราต้องไปเยี่ยมและสอบถามกับทาง บี โอ ไอ จังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดกันสักหน่อยสิครับว่าเขามีแนวทางในการส่งเสริมบริษัทที่ผลิตงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างไรต้องไปหาคำตอบกันสักหน่อยครับ ครับในช่วงนี้เองครับเราก็ได้พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับท่านผอ.สมมาตรตั้งสกุลครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผอ.ครับก่อนที่เราจะไปพูดนะครับถึงเรื่องของพี่พิมพรนะครับธุรกิจเครื่องเงินที่จังหวัดน่านนะครับอยากจะทราบถึงบทบาทความเป็นมาก่อนครับว่าบทบาทของ บี โอ ไอ เนี่ยของเราที่เชียงใหม่แห่งนี้ครับผมมีบทบาทอะไรบ้างครับ
ครับเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องเอ่อให้คำแนะนำ ปรึกษา
ครับ
นะครับ สำหรับนักลงทุนทั้งรายใหม่และรายเก่านะครับถ้าเป็นรายเก่าเนี่ยเราก็จะดูแลเขาในเรื่องที่เขามีปัญหามาเราก็จะต้องคอยให้คำแนะนำเขาหรือแม้กระทั่งว่า ถ้าเขาจะขอส่งเสริมโครงการใหม่ๆขึ้นมา เราก็ต้องไปให้คำแนะนำนะครับหรือถ้าเขามีปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินการในส่วนไหน
ครับ
เราก็ต้องเข้าไปช่วยชี้แนะนะครับหรือจะช่วยประสาน
ครับ ครับ
หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องแต่สำหรับถ้าเป็นรายใหม่ เราก็ต้องช่วยเขาตั้งแต่ตอนที่เริ่มว่าจะขอส่งเสริมการลงทุนกันยังไงนะครับตั้งแต่การกรอกแบบฟอร์มคำขอจนหลังจากได้รับส่งเสริมแล้วเราก็ยังต้องดูแลตลอดตราบเท่าที่เขายังได้รับการส่งเสริมจากเราอยู่
ครับ นะครับ อืมครับในส่วนของภาคหนึ่งนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับดูแลพื้นที่ไหนบ้างครับ
นะครับ เอ่อเราดูทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดนะครับ
ครับ
นะครับตั้งแต่เหนือสุดก็จังหวัดเชียงราย ลงไปจนถึงจังหวัดอุทัยธานี
ครับ
นะครับศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่หนึ่งเนี่ยนอกจากเราจะมีออฟฟิศที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยเรายังมีที่พิษณุโลกด้วยนะครับก็ทางพิษณุโลกก็จะ
ครับ ครับ
ทำหน้าที่ดูแลภาคเหนือตอนล่างเก้าจังหวัด
ครับ
ส่วนทางจังหวัดเชียงใหม่จะดูแลพื้นที่ทางภาคเหนือตอนบนแปดจังหวัดนะครับ
ธุรกิจนะครับดอย Silver Factory เองครับที่เป็นผู้ผลิตเครื่องเงินของจังหวัดน่านนะครับตรงส่วนนี้เองทาง
ครับ
บี โอ ไอ เนี่ยเราได้เข้าไปส่งเสริมอะไรบ้างครับ
เริ่มต้นนะครับ
ครับ
เราก็มีโอกาสไปเจอเขาเราไปจัดสัมมนาเราไปเจอเขาแล้วเขาก็สนใจ
ครับ
จะขอรับการส่งเสริมการลงทุนนะครับก็เลยให้คำแนะนำปรึกษาตั้งแต่ว่าจะยื่นขอยังไงจะต้อง
ครับ
กรอกแบบฟอร์มกันยังไงจนที่สุดเขาก็ได้รับการส่งเสริมไปแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
สิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้ก็จะเป็นเรื่องของการยกเว้นภาษีอากรต่างๆนะครับ
ครับผอครับที่ผมได้พูดคุยกับพี่พิมพรนะครับแล้วสนใจมากเลยกับคำถามที่พี่ก็ถามผอไว้ว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าได้รับการส่งเสริมแล้วเนี่ยข้อดีหรือว่าข้อเสียเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของข้อเสียเลยนะครับ
ครับถ้าข้อเสียก็คือว่าในเมื่อคุณได้สิทธิพิเศษ มีสิทธิ์มากกว่าคนอื่น
ครับ
คุณก็ต้องมีเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติ นะครับแต่ถ้าคุณปฏิบัติไม่ได้หรือคุณไม่ปฏิบัติ
ครับ
สิทธิ์คุณก็กลับไปเท่ากับคนอื่นที่ไม่ได้รับส่งเสริม
แล้วในส่วนของพี่พิมพรเนี่ยครับเรามีการส่งเสริมอะไรบ้างครับ
หลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของเพื่อเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ที่เขานำเข้าก็จะได้ยกเว้นยกเว้นอากรขาเข้านะครับทั้งหมด
ครับ ครับ
แล้วก็ภาษีเงินได้ถ้า เมื่อดำเนินการธุรกิจการมีกำไรเนี่ยเขาจะได้ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล แปด ปี
ครับ
นะครับและเมื่อหมด แปด ปีแล้วก็จะมีลดหย่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อีก ห้า ปีนะครับนอกจากนั้นพวกวัตถุดิบที่ทางคุณพิมพรนำเข้ามาผลิตเพื่อส่งออก
ครับ ครับ
นะครับ ในส่วนที่ผลิตนำผลิตเพื่อส่งออกส่วนนั้นก็จะยกเว้นอากรขาเข้าด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องหลักๆ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหากใครนะครับที่เป็นนักธุรกิจหรือว่าท่านสนใจที่จะทำธุรกิจนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับผอครับจะสามารถที่จะเข้ามาขอรับการส่งเสริมได้อย่างไรครับ
ก็มีตั้งแต่ว่า โทรศัพท์เข้ามาสอบถามหรือว่าจะเข้ามาพบเราที่ออฟฟิศก็ได้หรือถ้าไม่สะดวก
ครับ
เราก็พร้อมที่จะออกไปหานะครับไม่เฉพาะที่เชียงใหม่
ครับ
มันจะรวมทั้งที่พิษณุโลกด้วย
ครับ
นะครับ
วันนี้ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณผอเพียงสูงนะครับนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับความรู้นะครับจากสถาบันการศึกษาไม่ใช่เป็นเพียงบทสรุปนะครับที่จะสามารถทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้ในการประกอบธุรกิจครับดูอย่างธุรกิจนะครับเครื่องเงินของคุณพิมพรนะครับจากบริษัทดอย Silver Factory จำกัดนะครับที่ประสบความสำเร็จมาได้ถึงทุกวันนี้ครับโดยเขานั้นนำองค์ความรู้ครับจากสิ่งที่อยู่ในรอบตัวเขานะครับแล้วก็รวมไปถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นครับเอกลักษณ์ความโดดเด่นนะครับที่เป็นวิถีชีวิตของชนเผ่าเขาครับนำขึ้นมาครับแล้วก็นำมาบริหารจัดการให้ดีครับจนประสบความสำเร็จได้นะครับในด้านของการทำธุรกิจครับและนอกจากนี้ครับก็คือเรื่องของการเปิดโอกาสให้กับตัวเองครับในการมองหาช่องทางในการส่งเสริมและสนับสนุนจากทาง บี โอ ไอ นะครับแค่นี้เองครับก็ทำให้ธุรกิจของ Doi Silver Factory นั้นประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวครับ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับที่จะขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากทาง บี โอ ไอ ครับสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับข้อมูลรายละเอียดต่างๆได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 บี โอ ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับและสำหรับรายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จในวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ครับที่ YouTube ของรายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พี่ว่าจริงๆอ่ะชาติพันธุ์ของเราแต่ละชนเผ่าเนี่ยเขาจะมีของเขาอยู่มีจุดดีอยู่
ครับ
ถ้าเราเอาออกมาใช้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับสังคมแต่สิ่งแปลกใหม่ตรงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่น่าค้นหา
ครับ
เราน่าจะเผยแพร่ว่าชาติพันธุ์ของแต่ละชาติพันธุ์มีอะไรยังไงมีจุดดีตรงไหนมั่ง
ครับ
จุดด้อยตรงไหนที่มันไม่ดีจริงๆเราก็ค่อยแก้ไขแต่จุดที่ดีอยู่แล้วของเราดีอยู่แล้วเราก็ควรจะรักษาต่อไป